สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะวันนี้นะคะก็จะทำคลิปเกี่ยวกับ before and after นะคะ before นี่ค่ะ ผมสีดอกเราค่ะ
Mm.
วันนี้จะย้อมผมสามีค่ะ ดูหน้า before เนาะ มีค่ะเดี๋ยวก็จะเล็มให้ด้วยนะคะ ตรงนี้นิดหน่อยค่ะอุ๊ยให้ความร่วมมือมากเลยอ่ะ
Gray.
โอเค gray hair
Thank you.
New young man เลยเหรอ
Look at you guys.
จะทำให้ดูหนุ่มได้ ขนาด ไหนเดี๋ยวมาดูกันนะคะ
Look at you little poopies.
จะ ทำให้ดู
Look at you little poopies. Look at your mouth.
ยุบ
Oh, you're so cute.
ยุบลงคงไม่ได้ค่ะ
You're so cute.
เสื้อก่อนค่ะ เสื้อตัวนี้ใส่วันแรกนะ เสื้อใหม่สีอ่อน เดี๋ยวไปใส่เสื้อสีเข้มค่ะ เสื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วใส่สีดำนะ แล้วก็จะให้ดูว่านี่คือสีที่จะทำให้เขานะคะ ก็คือไม่ให้ดำมากค่ะ คือเคยซื้อมาแบบสีดำ ดำมาก ดำแบบ มันไม่ใช่สีธรรมชาติสำหรับคนสีผิวแบบเขานะคะ คือดำแบบเหมือนคนผิวดำอะแบบหนักๆอะเขาก็บอกไม่เอาสีนี้ไม่เอาไม่ใช่อะไรเงี้ย ตอนนี้เราก็รู้แล้วเราก็เลยซื้อสีนี้มาค่ะ Light Golden Brown เบอร์ห้าสิบสี่นะคะ ยี่ห้อ Revlon ค่ะ อ่านก่อนว่าเริ่มต้นยังไงจำไม่ค่อยได้ เราจะเริ่มกันเลยนะคะหนึ่งอุปกรณ์ number two อุปกรณ์ number three ดื่มกาแฟ three in one นะ แบ่งกันคนละครึ่งจะได้ไม่ต้องหลับตาค้างอยู่คน เดียว
Delicious, exactly what I wanted. Thank you.
Not too much water.
Look at the little boobies helping Daddy.
Helping daddy.
Little cats are so great.
Okay.
Look at little Fauci. Look at him. <laughs> So it says, do not rub into the scalp, honey.
I know. Be quiet. Don't teach me how to do. I know.
Choxy, how are you? Choxy!
รอเวลาที่สีผมจะเปลี่ยน ครับหนูอยากย้ำด้วยได้ไหมแม่ เนี่ยน่าตะกี้นะน้องแบบเท่แน่รุยแน่รุยแน่รุยเร่อ่อนมากเลยแมว ง่วงนอนแล้วชอบมาคลอเคลียเนี่ย ตัวนี้นิสัย คลอแข้งคลอขา นั่งก็มาคลอเฝ้าอยู่ ตอนนี้เริ่มรู้แล้วนิสัยก็จะเป็นอย่างนี้ถ้าง่วงนอนเนี่ยจะเฝ้าแม่ ไปไปดู Daddy Daddy นั่งคอย นี่บ่นงำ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 นะ Daddy เนี่ย Daddy เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวรอต่อไป ค่ะ ตอนนี้เราก็มาเปิดหา YouTube นะคะ วิธีการบัตตาเลี่ยนผมผู้ชายค่ะ ว่าจะทำไงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวผมเขาแห้งเสร็จอะไรเงี้ย เฮ้ยเขาล้างเสร็จเดี๋ยวเราก็จะมาบัตตาเลี่ยนนิดหน่อยนะคะ ช่องนี้ก็พอใช้ได้นะ ซาลอนคลับ
เวลาการเวลาใช้ปัตตาเลี่ยนจิกด้านข้างนี่ก็เหมือนกัน
อดัมแอนอีฟ ดู
เราไม่ต้องไปจิกลึกเข้าไป
คน คนสอนท่าทาง
เราต้องการถ้าเราต้องการเน้นให้มันดูชัดดูคมแล้วก็
ฟังสำเนียงแล้วคนใต้ คนใต้บ้านฉันเองแต่ไม่รู้จังหวัดไหนนะ
มาใช้ มีดโกน เก็บอีกครั้งหนึ่ง
เรงเรารู้เรารู้ นะคะ เมื่อกี้เราก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้วยนะคะ มาดูก่อนบัตตาเลี่ยนหัวสามีค่ะ จบคลิปนี้มั่นใจขึ้นเยอะเลยค่ะ ฮ่าฮ่า <laughs> แล้วก็กดไลค์เขาด้วยนะคะ ค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ ถึงเวลาแล้ว ได้เวลาทำการล้างสี ออกนะคะ ใช้อ่างล้างจานในครัวค่ะ
Why is it cold? I wonder if the heater's off.
Really?
Well, it's cold. Feel this. It's not,
Yeah, it take long time over here.
not this long, huh?
Yeah, it take long time.
Okay, next time we fill it up with the water. Okay. Okay.
คือน้ำยังเย็นอยู่นะ ต้องเติมน้ำ ทิ้ง น้ำเย็นทิ้งก่อนแล้วก็ค่อยล้างนะคะ แมว
What about shampoo?
You use shampoo last time? I think you shampoo later.
Okay, go ahead and rinse it off.
Because I can keep it flat. Can see your face, okay?
Yeah, I got it.
You water doctor.
I, I took it, yes. Uh, honey, too hot.
Doctor.
Too hot.
Well, that's fine.
เป็นไงรู้สึกข้างหน้ายังไม่ยังไม่เปลี่ยนสีเท่าไหร่
Okay, we'll look at it later.
เสร็จแล้วมึงคราวนี้เสร็จแล้วมึง ซอยนะคะซอยก่อน First time to you.
Well, I don't care. You don't do it like that. I touch it up later. Thank you.
Okay. Happy for you. Happy, happy, happy. Good job. Good job. ก็เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็
I'm gonna vacuum right here.
กวาดเปิดเรียบร้อยนะคะ คุณผู้ชายก็ปัดกวาดพื้นค่ะ ช่วยกันนะคะ เมื่อกี้ก็ช่วยนิดนึงด้วยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวถามความพึงพอใจของคนถูกตัดผมนะคะ ว่าจะรู้สึกยังไงคะ <laughs> How do you feel?
I know where my hair is. I feel like I have no hair left.
<laughs> Yeah, big change. You look different.
Very short.
Yeah, you like it. You told me.
I like short hair.
Yeah.
You like it?
<laughs>
Everybody likes it.
ก็คือไม่ค่อยกล้าตัดนะคะ กลัวตัดเยอะแล้วเสียก็เลยค่อยๆเล็มพอค่อยๆเล็มเขาก็หงุดหงิดนะบอกให้ลงลงไปเลย ตัดไปเลยเนี่ย ประมาณนี้เข้าใจไหม เหมือนอยากจะทุบหัวเลยค่ะ ค่ะก็โอเคนะ เพราะว่าอุปกรณ์ที่บัตตาเลี่ยนที่เขามีเนี่ย มันจะมีเหมือนตัวคล้ายกับหวีที่ช่วยไล่ผมได้ ตัดไล่ผมได้ไม่ต้องกลัวว่าจะเยอะไปหนักไปยาวไปอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ เพื่อติดตามกันค่ะ ค่ะ ก็จะพยายามปล่อยคลิปทุกๆอาทิตย์นะคะ เท่าที่มีเวลานะคะ อยากจะปล่อยสองคลิปค่ะ แต่ไม่ค่อยมีเวลาตัดต่อเลยค่ะ เหนื่อยจากงานประจำนะคะ ค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ